รีบช่วยก่อน
ไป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 
สวย
เมื่อกี้ใครจะให้
อันนี้ให้ไอ้ม่อนกดไปเนี่ย
อืมใช่ใช่
ทำไมเราไม่เจอคนไทยเลยวะ
ผม ก็ไม่รู้มัน
จะดูมาก
โอเคครับพี่เล่นไปเลยครับผมดูอย่างเดียวโอเคโอเค
เปล่า
จะได้เล่นง่ายหน่อย กับตาย เดี๋ยวตอนไฟท์อะไรเงี้ยผมอาจจะต้องปิดไมค์เอ้ยเปิดไมค์ในเกมนะ ต้นเกมมันยังไม่เท่าไหร่
นี่มันวิ่งกลับไปตอนไหนก็มันจบ
ใครมียาเหลือปะขอยาอันเดียว
ช่วยเปิดได้ไหม
โอเค
ใช่
ปั๊มปะดำปั๊มปั๊มปะดะดำปะดำดำ
เอาเข็มแล้วเอาเข็ม
ผมตอบช้าหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาอ่านแชทผมต้อง
ได้แล้วมั้ง มาของเข็มพี่วะ
อ่านผ่าน iPhone พี่ชายพูดชื่อของฉัน อ่าลิก อ่านว่าอะไรลิกลิกกี้เหรอครับ ฮัลโหลลิกิส
ใบสัน
คิดถึงบ้าน
อย่าดื้อ
ขอขอ
อ่อนแท้กะเพรา
ขอไปอยู่
ก่อนเลย จัดมา
ด้วยได้ไหมครับ
กะเพรา
เพื่อไอวาเลยนะ
กะเพรากะเพรากะเพรา
ขอไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ
มันก็มีกะปิหมูไข่เจียวกระเทียมอะไรเงี้ย
เนาะ
โอ้ไข่เจียวไข่เจียวโรงแรมก็ได้
เอาปะล่ะ
พี่พัดอนุมัติอาหารไทยและอนุมัติสาวไทยปะ
มั้งไข่เจียวโรงแรม
เจ็ดแม่
มาที่มาเลย
พี่นายบอกขอไปอยู่ด้วยได้ไหมครับเพราะว่า
เฮ้ย จริง
พี่นายบอกก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ พูดเล่นไอ้หนูพูดเล่นน้องพูดเล่น
พี่โก้อยู่ชั้นไหนอ่ะ
เล่นในน้องพูดเล่นในน้องอย่าห้าว
ทำไม
ที่ผมว่าโรงแรมเก่ามันก็
คิวจะอนุมัติเปล่าวะ
มันน่าอยู่นะแต่แม่ง
นี่ทำไมบอกไม่ถึง
ว่าห้องน้ำมันเก่าไปนะ เครื่องทำน้ำร้อนผมแบบเย็นเฉียบอ่ะ น้ำร้อน แต่น้ำร้อนแต่ว่าเย็นอ่ะ
ไปประชุมสักที
พี่คิดว่าไงอ่ะ
รอ
คือบอกเลยที่เราย้ายมาเนี่ยไม่มีอะไรพอดี แอร์ห้องกูก็ปรับไม่ได้เย็นแม่งเย็นอยู่นั่นน่ะ
งงอะไรครับ
ก็คุณนอนกับผมนี่ไง
เรียบร้อยคืนนี้ว่า
เฮ้ยคุณก็เอาเรื่องนี่หว่าคุณก็เล่นกับคิวพิงเฉย
ไอ้มอน
ไอ้แช่
ผมไม่เคยหลอกเล่นกับ แฟนเฟิร์นน้องอะไรเงี้ย
เดี๋ย
อืมงง
ของแท้ว่ะของแท้ว่ะ
ไม่ต้องงงฮะเดี๋ยวผมเตะออกให้ จะได้หายงง
ไม่รู้อ่ะ นานแล้วอ่ะ ไอมอนยังใช้มือทุกวันอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชาย
อะไรวะอะไรวะ
อ๋อ
ใช้มันฮะ ใช้มืออะไรวะ
เอ้ยได้ข่าววันนี้อยู่หัวตารางเหรอ
แน่นอน
อีซี่โบอีซี่โบอะไร
อยู่ยาวเลยสีโก้
เห็นตาเห็นเกมหนึ่งยิงตาตัวอย่างเงี้ยเหรอ
จะยุยาวนิดหน่อย
ตาตัวตัว
ครับ เออ
อ๋อจะยิงตัวเดียวอ๋อจะยิง
อะไรครับเรื่องของอะไรขาว
อ๋อ อ๋อ
แล้วบอกจะเอาแล้วจะบอกว่าจะเอา top fragger
โอ้แค่วันแรกแค่วันแรกไหมล่ะ
อ๋อแค่วันแรก ไม่ก็เอาแค่วันแรกไงวันต่อไปไม่เอาอะไรแล้ว
เฮ้ยขวาขวาขวาเห็นปะ
เฮ้ย
ไม่เห็น
หน้าบ้านหน้าบ้าน
อะไรวะ
ใช่ ตรงนี้ เรา
ซ้ายไม่ล้มแต่ซ้ายทางมาก
ที่โดนนะ
ล้มซ้ายล้มซ้ายล้ม
ตัวเดียวปะ
เฮ้ยในบ้านมีปะ
ไอ้วันตึกพี่ตรง
แต่แค่บนนั้นนะพี่
นึง เจ็บกูเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อ แต่ละ
มันเน็ตดักเน็ตดัก
ตายตายตายระวังระเบิดนะ
โอ้โหแสบจัดตัวนี้
มอนนี่มันไวจริง
อะไรวะ ชิมันคาไปไหนแล้ว
มอนว่าไงเนี่ย พร้อมขึ้นมาทีม
ๆคนซ้ำเลย
พร้อมขึ้นมาทีมหลักเองเนี่ย
I got supplies.
ใจเย็นพี่ชาย
ไอเดียวไอเนี่ยไอเดียวไอเนี่ยโอ้
โอ้ เราคุยกับเขายากว่ะคือเราคุยกับเขายากแล้ว
เออแบบว่าโอ้ เนี่ยมันเศร้าอ่ะแล้วจะยังเห็นอะไรวะจะมีชื่อไออยู่ในซีซั่นใหม่นั่นแหละนะ
เออ
ถ่ายนะ
ใจเย็นพี่โกสตรีมอยู่ใจเย็น
อ๋อ ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรหรอกเราก็คุยกันขำขัน
สกิดรายงานปกติไป อืม
ข่าวพวกนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วล่ะ
วันนี้ไม่แข่งครับวันนี้ไม่แข่ง
ผมจะไปเลี้ยงวัวแล้ว
พี่วาหายแล้วเหรอน่าจะอาการดีขึ้นเยอะแล้วครับคุยขนาด
เอาเล็ก
ข่าวไอ้ไปเลี้ยงวัวเขารู้กันหมดแล้ว
เฮ้ยผมขอทีพี่โก้โอ้ย ดีทั้งอันนะผมบอกเลย
เฮ้ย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  ความดีมันเข้าใกล้จังวะ
เอ้ย ดีทั้งคันโอ้เลยดิ
ฮะ
ดีครับ
ขอบคุณดาว20ดวงด้วยนะครับใส่สบงแล้วส่ง
ไม่เอานะพวกนี้แบบว่ากด test กด test อะ
นะครับ
ไม่น่าเทสแล้วล่ะน่าแข่งแล้วล่ะ ทำไมโทรศัพท์แม่งกระตุกกระตุกวะ
ผมก็กระตุกมันจะ ขึ้นแฟขึ้น
ไม่มีน้ำมัน
เฮ้ย
เฮ้ยบักกี้จอดบ้าน
เนี่ย ไม่มีคน ไอ้บ้านมาหลัง
บนบ้านมี
ห้องเล็ก
ระเบิดได้นะ
ขึ้นเลยละกัน
แฟดนะแฟดห้องใหญ่
ห้องกลางห้องกลางห้องกลาง
สวยวันเจ็บ
ตายหมดตายหมด
ไอ้มอนี่ยิงไก่เก่งชิบหายเลยว่ะ
เอ้า ทำไมไม่มีคนมาโหแล้วผมยิงเนาะ
อ๋อเคน้องชาย คือแค่นี้คือพวกนี้มันหยุดเองไม่อยู่อยู่แล้วใช่ไหม
เออจริงจริงจริง
โก้ใช้หูฟังอะไรเล่นอ่ะโก้
ใช่
ฮะ
ใช้
เสียงตีนดีปะ เสียงตีนดีปะ ไม่พอ มาใช้กับโทรศัพท์ไอเนี่ย ใช้ดีปะ อ๋อ ไม่รู้ใช้ HyperX อยู่แม่งเสียงปืนโคตรดังอ่ะแต่เสียงตีนเบาจัดเลยใช้กับโทรศัพท์รุ่นเนี้ย
ไม่เก็บของ
เจ็บอยู่เลย
ได้
เฮ้ยขวามีกระแบง
ซ้าย ไปเร็ว
เอา
ไปเร็ว
ลองนะหลังก็เก้า
หมด
มาลองใช่
ไม่ได้ยิงใครเลยครับ
อ่อนเจี๊ยบ ไม่ได้ยิงเขล
<coughs>
เขาเรียกว่าจอดเสิร์ฟ
ดีไม่โดนเน็ต
หน้าเน็ตเลย
ยิงหายยิงหาย
ทำไมจะได้ยิง เจ็บมัน
แบบว่ากลับมาเล่นในโหมดที่ไม่ค่อยปิงแล้วแม่งรู้สึกดีมากเลยว่ะ
เก็บยาน้ำก่อน โอ้ของมันเยอะมากเลยเนี่ยของพวกนี้
เฮ้ยเรามา วาร์ปบอกเลยว่าวาร์ปตอนเนี้ย
ห้าวหลายห้าวหลาย
หมดอย่างไว
วาร์ป น่าจะช็อกอยู่ ไปลุยกันเลยครับ
ยังคงแบบ เซ็งอ่ะในที่นั้นน่ะไม่ได้ยินสักแอะ
โอ้อย่างนี้
วันนี้ test ไอเนี่ย test map อะเจ้าเมืองได้ออกจากเมืองบ้างปะครับ หาความจริงเลย เฮ้ย
คนยิง เป็นสิบปะ
ขอโทษ ขอโทษ
เออ
เข้าหลังแล้ว
มองได้ปะ
ต้องวัดใจถ้ามันปาระเบิดก็น็อก
ขอโทษขอโทษที่สาย
แต่ผมไม่น็อก ยินแม่
เหลือระเบียงเหลือระเบียงตัวเดียวโก้เหลือระเบียง
ก็โดนระเบิดนะพี่วะ
วารอดแล้ว
เรียบ พี่ไอทำคลิปว่ะ
ช็อตเมื่อกี้คือนอนแล้วอ่ะนอนแล้วคือถ้าน็อก
ไม่ได้เจาะกะเหินไปเลยเมื่อกี้ไม่กะว่าติดไอ้หินขวากะว่าเหินไปแน่
รอดเฉย
เออ แม่งรถเล่น
ทำไมอ่ะ
ทำงานแข่ง
มันว่าอะไรอีกอ่ะ
เปล่า
ลุมกระทืบแม่งเลยไหม
ขอบคุณดาว50ดวงนะครับ
ไม่เข้าใจ กูเหนื่อยกับนักแข่งที่มันทำอะไรไม่เป็นกันแล้วกูยังต้องมาเหนื่อยกับไอ้พวกเหี้ยนี่
จริงนะคือแล้วเรา
ลุยเลยเรา
ปีแรกของกูโคตรทรมาน
ลุยเลยเราดิลุยเลยเรา
เขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตโอ้โหพี่
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
ลุยเลยเรา
ชาย
หัวร้อน
ลุยเลยเรา
เมเนเจอร์
คือประสบการณ์ชีวิต พี่ได้ไปหาประสบการณ์แบบนี้จากที่ไหนอีก
เออ
ไม่มีแล้ว
นั่งเครื่องบินมากินอาหารที่กินไม่ได้ป่วยอยู่แต่ห้อง ไม่ได้อยากได้ประสบการณ์แบบนี้
ดูไปเลยด้วยพี่
ประสบการณ์
แรกๆก็รู้สึกดีนะ อยู่ไปนานๆแล้วบั่นทอนหัวใจวะ
โอ้โหจบเกมหมดกระปัก
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร เดี๋ยวที่อะไรครับท่านผู้ชม
ต้องหาน้ำมันเติม
แล้วมอนเองตาตามพี่เหรอวะ
พี่ต้องเป็นห่วงไง
อ๋อโอเคโอ้โหเชื่อเองไม่พักพี่เหรอ
เนี่ยพี่คนเหงา ไม่ชอบ
ไม่สวนอ่ะ
โอ้
ไม่สวนเลย
สวนแล้วผมโดนหลังยิง
เกิดละ
แล้วก็ไม่แจ้งเลย
พี่สวนหลัง พี่สวนหลังให้เองแล้วสวนหลังให้เองแล้วสวนหลังหรอก
โอ้พี่ไม่แจ้งไงพี่ไม่แจ้งไงพี่บอกผมหลังน้องปุ๊บผมก็นึกว่าบ้านนั้นยังไม่น็อกผมก็เลยยังระแวงอยู่
กูไม่รู้จะแจ้งตัวไหนดีเมื่อกี้ เออ
จุดทิศทาง แต่มันลากผม
เออ <laughs> จริงๆเราควรหายสี่เราควรหายสี่และสี่มุมอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ควรสวนได้นะจริงๆนะ
ขอบคุณดาว10 ดวงด้วยครับจะได้แข่งวันไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้แข่งครับ
จริงๆอ่ะไม่ควรสวนได้ ก็แบบเป็น ผมว่าไอ้ตัวระเบียงน่าจะกินเต็มว่ะ
test
ไม่รู้ว่ามันอยู่แบบ ตกมุมขนาดนั้น
อยู่เตรียมพร้อมเลยดักยิงคนเลย
พี่โก้ซ้อมมาแข่งจริงเป็นไปตามแผนไหม
โดนล่อซื้อว่ะ
แข่ง ก็ ถามว่าเล่นวันแรกเล่นแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าพวกผมพลาดหลายจังหวะบวกกับแหลกเอ้ยมันมีปัญหาเรื่องเน็ตด้วยครับ
เก็บสี่แม่งเบาจังวะ โอ้ของพี่มันได้ยินไกลแต่ว่ามันทุ้มเกินไปอ่ะมันแบบ
ทำให้เล่นยาก
คือแบบไกลก็ไกลไกลจนทีนี้ไม่รู้ว่าใครยิงใกล้หรือยิงไกลอ่ะ ไอ้วันนั้นเล่นคือ M7 แม่งยิงอยู่ตรงหน้ากูเลยกูคิดว่าไกล ปั๊มประดำปั๊มปั๊ม เป้งเป้ง คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันจะไหล
น้ำตาจะไหลจริงๆแล้ว เอาเดฟแมปนะไป
ให้หลับให้นอนบ้างเถอะ กูเจ็บคอว่ะ เรื่องจริงนี่สาระเหรอ
อืม เอ้ยทำไมคนเวลาคนส่งดาวปุ๊บโดนแบนโพสต์ทุกโพสต์เลยอะ
ว่าต้องอยู่ต่อพี่ คือผมอะอยากกลับไปหาหมอไทยคืออยากไปตรวจสมองมากเลยที่ผมหัวบวมเนี่ย
ขอบคุณดาวด้วยนะ ขอบคุณดาวนะครับน้องปื้ม
ผม อยู่ไปเรื่อยๆผม
โพสต์มันโดนแบนนะครับไม่รู้เป็นไร น่าจะมีคนกดไลค์อะก็เลยโดนแบน
ไม่รู้
ตายวะเนี่ย
เออจริง
กดไลค์เยอะอะไรเงี้ยมันจะโดนแบนอัตโนมัติ
ตายหรอก ไปพาไปหาหมอ
ไม่มันปี๊ดปี๊ดหัวปี๊ดหัวเนี่ย
ไมเกรนหรือเปล่า
ไม่ได้เครียดอะไรเลยจริงผมเลยคำว่าเครียดไปแล้ว ใครอะโอ้ โหเป็นไง เดี๋ยวยิงรถแล้วทำไมคนน็อกวะ มันน็อกอยู่ไหนอะ บ้านเหรอ
มาระเบียง
เห็นวิ่งเข้าไปบ้านเนี่ยตัวนึงอะ
Marked a location.
They say the game will be play on Thailand
ไม่มี วาใช้เขียวสองปืน
Just it may be
โดดเล่นดีนะ
play
กระสุนผมหมดเลย
อ่า
เอ้า
Thailand on On 3 a.m. and
เออจัดอะ ตีนั้น ยิงรถจนระเบิดแล้วได้คนมาเฉยเลย
Make the
เอ้า
is
อะไรอ่ะ
เออตลกดีอะตีนั้น
มันวิ่งหนีวะโก้ มันวิ่งไปเมืองน้ำ
Marked a location.
ช็อกเลยฮะ
ไปหลังรถนี่แหละ
อืมเดี๋ยวจะเชื่อผมก็เหลือจะเชื่อกับพวกมัน <laughs> ตลกดีอะ
If you have small you
เฮ้ย ระเบิดไปไหน กำลังกลับไป โกดังเหรอ เหมือนฝั่งตรงข้ามปะเนี่ย
But if you
เฮ้ยในโกดังมีอีก น่าจะโดนระเบิดนะ เมื่อกี้เหมือนมันมีตัวล่างเนินอะ ตัวมินิอะ เฮ้ย
Watch out!
สโมคขึ้น เฮ้ยสโมคขึ้นล่างเนิน เมื่อกี้เสียงรถเปล่าวะ เสียงเบาจัดเลยเป็นอะไรวะเนี่ย
For the as you serve first such as
เหลือฝั่งนู้นมั้ง
COVID check and such
ก็เดี๋ยวผมปิดไมค์เอ้ยผมคุยกับวาก่อนนะครับผมจะเปิดไมค์แล้วทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงพูดผม
And the visa.
ไหนอะ สโมกขึ้น ใครไม่ได้ตามนะวาวิ่งข้างนอกนะ หมดหมดหมด
What is
มันตายเลยอ่ะ ได้ตัวฝั่งนู้นมันตายไปแล้วเหรอ
I think because I need to
ไอ้เหี้ยตัวบ้านระเบียงที่มันโดดโดดโดดแน่เลย
have document to document at least 7 days that he stay on here in Dubai.
อืมอืม
Thank you bro.
แต่ไม่skin หมวกหนามผมไม่มีมั้งครับมันแรเหรอครับ ผมรู้สึกเฉยๆนะ skin หมวก ที่สวยๆน่าจะเป็น skin หมวกหิมะสวย skin อื่นผมเฉย
อยู่ล่างเนินปะวะ
ๆแท็ก